กับแม่นั้น รักลูกมากแค่ไหน สำหรับเงินที่ หมดไปสำหรับลูก จนมาถึงทุกวันนี้ เยอะมากมหาศาล คุณพ่อคุณแม่ไม่เสียดายเลย เงินทองหมดไปเดี๋ยวก็หาใหม่ได้ แต่ถ้าพ่อกับแม่หมดลูกคนนี้ไปล่ะ พ่อกับแม่จะมาหาลูกที่น่ารักแบบนี้ ได้ที่ไหนอีกแล้ว เคยเห็นพ่อกับแม่ทำงานไหม
ครับ
คิดว่าท่านเหนื่อยไหมครับ
นะครับ
สงสารท่านไหมลูก
สงสารครับ
ชีวิตพ่อกับแม่เนี่ย บางทีก็มีแค่เรานะ ที่ทำให้ท่านมีความหวังมีกำลังใจ ใช้ชีวิต เพื่อที่จะอยู่ คอยดูความสำเร็จของลูกที่เลี้ยงมา กราบที่ตักของคุณแม่เลยกราบเลยครับ กอดคุณแม่หน่อยครับกอดคุณแม่หน่อย ไปหาคุณพ่อบ้างสิลูก กอดหน่อยครับ จำไว้นะลูกไม่ว่าจะโตสักแค่ไหน ในสายตาของพ่อของแม่ เราคือเด็กน้อยเด็กน้อยที่น่ารัก